ลืมน้ำหลาย
อืม
พอลืมน้ำหลายความอ้วนหนึ่ง
เด้มันทะลักลงมาทางบ้านนั้นหมด
อืม ดีจ้าแฟนครับทุกคน
แล้วสายหวย
มื้อนี้ยายจะไม่กล้าพามวนเด้อจ้าเด้อพาหลาน ไป
ฉีดวัคซีน
เออไปฉีดวัคซีนอยู่ <laughs> พาหลานไปฉีดคอไปฉีดวัคซีนเด้อจ้าเด้ออืมได้ก็สิวิวรีวิวไปเรื่อยๆ อืมนี่เห็นบ่พี่น้อง ยาย รีวิวเนี่ยบ้านยายแล้วยายก็จะมารีวิวไปสีขอไปเรื่อยๆเนาะปุ้ย พี่น้อง ลูกเร็วสวัสดีครับเออเก่งเก่งเก่งเออจะพาหลานไปฉีดยาด้วยจ้าเด้อนี่ ไป อืมเดี๋ยวไปพาไปเบิ่ง ฝนเนาะจ้าเนาะ <laughs> วันนี้ไปเบิ่งน้ำบ่แม่นเบิ่งฝน ถีบอยู่ พี่น้อง
ทะลักลงมาค่อย
เออพี่น้องเบิ่ง
กะกะเทเขาบ่ทัน
เออ โอ้โตคือบาดใหญ่ตัวนี่ไม่เบิ่งอุ้ย
เขาความมากคือกันนะ
อืม
ปันปันนี้บ่ทันได้หวานเลย
อืม
บ่ว่าไม่ทำ
ให้มัน
หาป่าอยู่
ไงกุ่น
สมัยซุมื้อ
อืม
กุ่นน่ะ
นี่มันบ่ได้ดอก
โอ้ แม่นฝนตกเพิ่นบ่บอกเลยเนาะ จูกจูกมาพี่น้องเอ้ย
สองหมื่นสองคืนเนาะ
อืมสองมื้อสองคืน
ของตาเนาละวานไว้แล้วบ่ได้ปั่นบ่เขาคือจังเขา เพราะว่าเขาเหือบ่
หน้าได้หน้า
หน้าน้องบากเราขึ้นแบบ
อืม มันแตกไปหมดทีนี่จัง <laughs> เนาะ
ว่ามันพวกมีหนัง
เออพวกมีน้ำนะเบิด
พวกมี
อืม
พวกมันแต่ไปหมดเลย
ทางเฮาตี
น้ำก็พวกมี
อืม ใช่เจ็บแท้ก็ฉีดยา
เขาที่
<laughs> เอ้ยยิ้มบ่ <laughs>
เลยว่างหน่อยมาหน่อยบ่เขาลังสิ อ๋อ
อู้น้ำหลายล่ะน้ำหลายอือ อือน้ำอือ
หัวไปเอา
เขาลงอยู่ตัว
ลงสมุดฉีดยาหลาน
กรุงเทพมหานคร
มาหอดมองเพิ่น
เขาลงอยู่ในนั้น
ได้เลขได้เบอร์
ตาสิ
อืมมองตาเส
เก่า
ให้มันมันในเด้อจ้าเด้อ
ลงอยู่สามสี่เทื่อ
ลงสมุดหลานลบขึ้นไป <laughs> เกือบหอดสีขอ
มันใหญ่โพดก็บ่ขา
ครับหมด
อือพี่น้องเห็นบ่
จับหัวมันยังมันออก
อืม
เนี่ยไป
น้ำอะไรลงมาในทาง
หอดขี้เล็กยังนั่น กำลังปงงามคือหยังแต่ว่าฝนมันตกก็เลยบ่
อือ ฝนมันตกเลยบ่เก็บเนาะอืม
เฮ็ดจะได้สิเจนี่เก็บ
ปี
อืม
ป้านห่วย
เบิ่งพี่น้องเออ
โอ้ โห
อ้อม
เห็นบ่เห็น
นี่มันเหลือตั้งแต่
พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ได้เมื่อวาน
เออ อืม
มื้อนี้ละท่วมหมดเลย
อืม
มือนี่ท่วมมิดเลยวะ
ยายจิมือนี้ยายจะพารีวิวจะ น้ำท่วมมึง <laughs> ต้นปียังทำนี่เนาะปลายปี้
เอาเดือนสิบ เอ ย
เนี่ยก็สั่นหัวควรแต่อีเตี่ยไอ้รอนี่
จะได้เอา เออ
มันจะนอนมันก็จับ
ท่วม
ได้
ไป
พี่น้อง เห็นบ่ท่วมทีบเลย อ๋อ ยายสิรีวิวไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ จนหอดสีขอ นี่เห็นบ่โอ้ย
น้ำท่วมไม่ดอกหมู่บ้านแล้ว
เห็นบ่พี่น้องเออ ว่าแล้วน้ำท่วมหมด นี่ เห็นบ่นี่ เออทะเล น้องสีขอพ้นบ่ไข่ตกแง่ เนาะโอ้ยเนี่ยเบิ่งเขากำลังจะ
เขากำลังงาม
งามกำลังแต่ กำลังแต่เอาน้ำเนี่ยนี่ เบิ่งงาม
เออนั่งนี่นี่นั่งลงเออนั่งนี่แหละ
พี่น้อง สีขอ สีขอบ่ไข่ตกคือในบ้านเลยในบ้านน้ำท่วมเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง บ่ใครมี
มันไม่ได้ชาวบ้านเฮาไม่เห็นแต่เขา
ผลขึ้นในบ้านเลยบ่ใคร
เออไม่เน้นแต่เขา
มีผลขึ้นในบ้านยายเลยยายบ้านยายน้ำท่วมหมด นี่ตัวนี้มีแต่เขาแต่น้ำเลยโอ้ย พี่น้อง บ่ใครตกคือบ้านเลย
มันนอนมันรับหูรับตา
เออเห็นบ่พี่น้องสีขอด้วยจ้าเด้อเขตสีขอ มอเหรอ
มามอเตอร์ไซค์
อ๋อสีขอแล้วเด้อจ้าเด้อ มาคลินิกมาฉีดคลินิกเด้อจ้าเด้อ ไป มาหอดคลินิกฉีดในคลินิกเด้อจ้าเด้อ เอ้ยไปเป็นเงื่อนเฮาบัดนี้เอ้ยฉีดถึงฉีดล่ะ <laughs> พูนไป เออเออไป บัดนี้ วากเลย <laughs> ออกไปไปเฮือนบัดนี้ขึ้นรถเฮา
น้ำบ่น้ำบ่
ไปบัดนี้ กลับบ้านเฮาฉีดยาแล้ว นี่พี่น้อง
ร้อยสี่สิบ
ใส่ไก่ สืบ
เงินเบิดเลย
อันนี้ไปกินพอเฮือนเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ตัวบูแท้
จังหวะ
ไก่
ปล่อยเจ็ดสิบ
อร่อย
แม่งมันหมด
ฝนตกในทางทุกทาง
มันกินก็กรอบๆมามันหมด
พี่น้องเลย พี่น้องยายมาแต่ตลาดแล้ว แล้วยายมาแต่ตลาดแล้วตอนทางแรงเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มันโบกแล้วนี่ โบกแล้วพี่น้อง นี่ โบกแล้ว พี่น้องโบกแล้ว นี่บ้านยายบ่เคยท่วม บ่เคยท่วมด้นดอกจ้า นี่ บ้านยายบ่เคยท่วมด้นดอกเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะจ้าเนาะเบิ่ง โอ้ยมื้อเช้านี่เนาะพี่น้องเห็นบ่ เป็นทะเลไปหมดเลย เห็นบ่ปลาซิวแลนพี่น้อง นี่นี่ เห็นบ่น้ำบกแล้วปลาซิวแลน แซวแซวเลย พี่น้องบกแล้ว ข้ามาย้ายมาแต่สีคอเลยยายก็มารีวิวเบิ่ง บกเลย พี่น้อง ทั้งยาทั้งหน้ายาย ก็บกแล้ว นี่บ่เคย ท่วมด้นดอก บ้านยาย มันบ่มี มูลมีซี่เนาะจ้ะเนาะมันมี แต่น้ำไหลไปพูน มันกระบกเงียบเงียบเงียบเลยพี่น้อง ยายสิรีวิวให้เบิ่งอีก ตอนแรง เนาะจ้ะเนาะ ตอนเย็นไหมล่ะตอนเย็น <laughs> ภาษาไทยอื่นตอนเย็นภาษาลาวยายอื่นตอนแรง เห็นบ่พี่น้อง นี่ บกไปหมดแล้ว ยายรีวิวให้เบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอยากจะไปเบิ่งดูว่าข้าง สระยาย ข้างเฮือน เห็นบ่ แต่ อันนี้ที่บ่อยู่พูนใน น้องจ้ะน้องที่ยาย ที่ถ่ายให้เบิ่งตอนยายไปหาแหย่ไข่มดแดงเนาะจ้ะเนาะ น้ำเต็มน้อง เลยพี่น้องเอ้ย เราเป่งน้ำ โบกหมดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาเพิ่นก็เลี้ยงกบนะจ๊ะเนาะของน้องสาวเด้อจ้าเด้อ ของน้องสาวเลี้ยงข้างพุ่น ยายก็สิเลี้ยงข้างพี่เนาะจ้ะเนาะ ไม่ยังรออยู่เลยไม่กบออกบ่พี่น้อง มันบ่แม่น นี่ นี่พี่น้องโบกแล้วโบกแล้ว <laughs> นี่บ้านยายกับ ถั่วมาโดนดอกบ่เคยอันนี้จักเทือ นี่ นี่มื้อเช้ายายถ่ายเอ้ย น้ำเป็นทะเลอยู่ พี่น้อง มื้อเช้า นี่นี่โบกแล้ว เห็นเขาแล้วเห็นเขาแล้ว อ่ะวันนี้ ยายก็สิรีวิว ยายไปตลาดมาเนาะยายไปพาหลานไปหาหมอยายก็ เลยมาถ่ายเอาตอนแรงอีกเนาะจ้ะตอนน้ำบก น้ำบกลงแล้วบัดนี้ยายก็สิจบคลิป ไปยายไปเที่ยวตลาด อันนี้ล่ะก็มาถ่าย เนาะจ้ะเนาะยายก็สิจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อเจ้าก็ติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า กำลังจะเขียวชอุ่มเห็นเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอให้พี่น้องแฟนครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนผู้จ๋าเพิ่นเลาะหน้า ยายจะเบิ่งกบใหญ่ๆแต่ยายเพาะบ่เป็น กบใหญ่เอาไว้เถอะ ปนเนาะจ้ะเนาะเบิ่งมีตัวใหญ่ๆงามๆนี่ตัวผุนเดิมยายจะให้ไปเบิ่งไกลๆยายจบคลิปแล้วยายจะไปเบิ่งไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง นี่เพิ่นเลี้ยง นี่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  นี่ ตัวใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ของน้องสาวเลี้ยงสองกระสัง งามๆเลยกำลังแต่ปุกำลังแต่ซ้ำนิ้วโป้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายให้เบิ่งไกลๆ พี่น้อง ไปซื้อในหนองทรายหนองทรายขายโตละบาทด้วยจ้าพูนเพื่อนหนองทรายอยู่พูน ยายก็สิซื้อมาเลี้ยงคือกันแหละเพิ่นเพาะ พูน เพิ่นเพาะไปถ้าขายโตละบาท เด้อจ้าเด้อ หนองทราย เป็นพี่น้องกันนั่นแหละจ้าอ่ะให้เบิ่ง แค่นี้เลยจ้า